trip ล่องใต้ตรังสตูลและหาดใหญ่ของพวกเรา มาสนุกสดใสกันต่อเลยใน
อี พี สอง
เช้าวันที่สองของพวกเราตื่นมากับบรรยากาศที่พักปากน้ำรีสอร์ท
และนี่คือวิวที่พักของเรานะคะ
สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ภาคใต้เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่น้ำมันลด แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะมีน้ำให้ชาวประมงเนี่ยออกไปหาปลาอยู่นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพวกเราอาจจะต้องลงไปลึกหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีชาวประมงนะคะ นั่งเรือออกไปหาปลาค่ะ น้องๆว่าวิวสวยไหมคะ
สวยค่ะ รู้ไหมคะว่าตอนกลางคืนมีการแสดงไฟจากตรงนู้นด้วยค่ะ
ที่เราไปดูกันเมื่อคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราเดินชายหาดเสร็จนะคะ เราเนี่ยก็ได้สังเกตว่าตอนที่น้ำลดเนี่ย คือมันจะพัดสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ ซึ่งสิ่งพวกนี้ตามธรรมชาติมันก็จะมีเปลือกหอยหรือว่ากิ่งไม้ค่ะ แต่สิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะก็คือนี่ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยได้โยนลงไปก็จะเป็นพวกขยะต่างๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยซัดมาก็จะเป็น
เปลือกหอยค่ะ
ใช่
เป็นเปลือกใหญ่ๆ
อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้เห็นนะคะ และนี่คือสิ่งที่เห็นจริงๆค่ะ ซึ่งหนูอยากให้ทุกคนเนี่ยอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เราจะได้มีสถานที่สวยๆมา เดินเล่นเดินชมกันค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยของเราให้คงความสวยงามไว้ค่ะ
เช้านี้เราฝากท้องกันไว้ที่ร้านโรตีชื่อดังเจ้าเดิม เป็นร้านของชาชาเพื่อนของพวกเราเองค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู
มาแล้วค่ะโรตีกรอบที่สั่งไว้สั่งเหมือนน้องๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม
พวกเราสั่งกันเกือบทุกเมนูในร้าน ขอตะโกนเลยว่าโรตีโอวัลตินภูเขาไฟ เมนูนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ อร่อยแบบตะโกน
เราไปต่อกันที่โรงเรียนกำแพงวิทยา ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวฮิตๆในจังหวัดสตูลกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูนะคะอยากจะมาถามพี่นะคะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะหนูอยากจะถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำก็อาหารพื้นเมืองที่แนะนำของที่นี่คืออะไรบ้างเหรอคะ
ก็เด่น ก็คือน่าจะเป็นขนมปังจ้ะ ก็มันก็จะหวานๆค่ะจะเป็น มะพร้าวคั่ว เป็นสีๆเลยอะค่ะ หนูอยากให้แนะนำค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ก็ ที่เด่นๆอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกาะลิเป๊ะเลยค่ะเกาะลิเป๊ะตอนนี้ก็น่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ต่างชาติก็มาเที่ยวท่องเที่ยวกัน แล้วก็มีอุทยานเปตาที่เป็นอุทยานธรณีโลกอยู่ที่อ่าปากลา
เจอพี่ๆเพื่อนๆสายแดนซ์ก็ขอร่วมแจมกันสักหน่อย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพวกเราก็เต้นได้ บอกเลยว่าการเต้นนี้ไม่มีขีดจำกัดจริงๆค่ะ
มื้อเที่ยงแล้วเราขอแวะกินขนมจีนเจ้าดัง ร้านขนมจีนคลองเตยค่ะ
เจอพี่เจ้าของร้านใจดีให้พวกเราสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะขอสอบถามนะคะแต่ก่อนอื่นคือขอสอบถามพี่หน่อยได้ไหมคะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่นิดค่ะ
เจ้าของร้าน
ขนมจีนคลองเตยจ้า
อ่าไหนๆเราก็มากินขนมจีนที่พี่ๆนะคะเขาแนะนำกันมาค่ะอยากจะถามว่าที่นี่เปิดนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะประมาณตั้งแต่ปีสี่สี่อะค่ะจนถึงปัจจุบันก็
นาน
ยี่สิบสองปีค่ะ
แล้วเมนูขนมจีนที่แนะนำมีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นหลักๆที่ลูกค้ากินกันเยอะๆก็จะเป็นแกงเขียวหวาน ถ้าเด็กๆก็จะแนะนำเป็นแกงน้ำพริกอะค่ะ อ่ามันจะชื่อมันเผ็ดจริงนะคะแต่ว่ารสชาติคือมันจะ
แล้วของหวานที่นี่มีอะไรบ้างคะ
หลักๆอ่าก็จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ขายตามฤดูเป็นผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็ ขนมหวานอย่างอื่นก็จะทำเวียนเวียนสลับกันไปอะค่ะเหมือนฟักทองบวชอ่าข้าวฟ่างบวชสาคูข้าวโพดแต่ว่ากล้วยบวชชีอะไรพวกนี้ค่ะขนม
ทำไมเนี่ยหนูมาเที่ยวใต้สามวันสองคืนเนี่ยเจอแต่ขนมจีนแล้วคนใต้ก็ชอบกินขนมจีนมากเลยค่ะ
อ่าขนมจีนอาจจะเป็นอาหารท้องถิ่นที่แบบเป็นที่นิยมของแต่ละแต่ละจังหวัดนะคะเออมันก็เลยแบบ เอออาจจะเป็นด้วยเพราะว่าสุขภาพด้วยมั้งคะเพราะว่าจะเน้นผักเป็นหลักเหมือนอาหารท้องถิ่นก็จะมีข้าวยำเป็นขนมมีขนมจีนอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้อะคะหนูรู้จักไหมคะอันนี้คืออะไร รู้ไหมอันนี้มันคือข้าวฟ่างค่ะเป็นเหมือนขนมโบราณตอนนี้มันหากินยาก
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราได้ชิมอาหารแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งไก่ทอดแล้วก็ขนมจีนเลยนะคะก็ขอบคุณที่ให้ความรู้พวกเราค่ะ
ตกเย็นเราก็ไปกันที่แหลมสิมิหลา จังหวัดสงขลา ได้ขี่ม้า ชมวิว ดูนางเงือก
อุ๊ยนางเงือกตัวจริงหรือเปล่านะ
นั่นสิ นั่นสิ พวกเราชอบมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สงขลาหาดสมิหลาค่ะ
น้องๆกำลังขี่ม้ากันด้วยนะคะ ที่นี่อากาศดีมากๆ ลมแรงบรรยากาศชิลมาก พวกเราก็เลยขี่ม้ากันจนเพลินจนถึงเย็นเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ถนนคนเดิน ถนนยะลา ที่จังหวัดสงขลา ที่นี่เป็น street art สวยๆ
ที่นี่ก็จะเป็นงาน street ล้วนเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
สีสันเหมาะกับชุดของพวกเรามากเลยค่ะ พวกเราชอบมาก ขอเช็คอินเต้นกันสักเพลง
คืนนี้พวกเราเข้าพักกันที่ The Signature Hotel หาดใหญ่ เหนื่อยกันมาทั้งวันขอแช่น้ำเติมพลังกัน หน่อย
บรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะ พวกเราได้เล่นน้ำกันหลายชั่วโมงเลย
มื้อดึกของเราวันนี้กินอาหารระดับ ห้า ดาว นั่นก็คือมาม่าของโปรดของพวกเรานั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือมื้อดึกของเราค่ะ
พี่พี่คะหมดแล้วค่ะ
คะ
หมดแล้วค่ะ
เป็นไงคะมื้อดึกของพวกเรากินวันนี้นะคะ เหมือนกินที่เกาหลีเลยค่ะ
เป็นมาม่าร่วมสาบานที่อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้เราทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเต้น ถ่ายรูป กินอาหารร้านต่างๆ แล้วก็ได้สัมผัสรสชาติอาหารใหม่ๆ ใช่ไหมนิชา
ใช่ วันนี้เรานอนดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ไม่อยากกลับเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
พวกเราก็มาถ่ายงานทางใต้นะคะ สามวันสองคืนเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราไปทำอะไรกันบ้าง
ก็จะมีทั้งกินอาหารพื้นเมืองอย่างเช่นโรตีนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ แล้วก็ยังมีไปถามพี่ๆเพื่อนๆที่โรงเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมของที่นี่ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่น
เช่นหาดสมิหลานะคะ ที่เราไปถ่ายรูปกันค่ะ แล้วก็ยังมี street art อีกรูปภาพสวยๆเพียบเลย
แถมนะคะ วันนี้แอบกระซิบมาว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกเรานะคะ พอมาถึงที่พักนะคะ ก็รีบเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะสนุกมากเลยค่ะ แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ยังไงเนี่ยไม่อยากกลับเลย
ใช่เสียดายมาก แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสอีกเนี่ย เราจะลงไปอีกแน่นอนค่ะ ลงมาใต้อีกแน่นอนค่ะ
ยังไงพวกเราขอตัวไปนอนพักกันนะคะ
ทำสมาธิกันนิดนึงก่อนนอน ตื่นมาจะได้พร้อมลุยกันต่อ
ง่วงแล้ว อิ่มแล้วนอนได้ค่ะ
เช้าวันที่ สาม ตื่นมากับอาหารเช้าของโรงแรม The Signature บอกเลยว่ามีเมนูให้เลือกเยอะมาก
อู้แพนเค้กหนูน่ากินไหมคะ มีช็อกโกแลตด้วยค่ะ
อ่า นี่ขนมปังปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ
น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ พวกเราก็เลยตักมาเต็มโต๊ะเลย
และนี่คืออาหารที่ตักมานะคะ
น่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูที่พักที่โรงแรมกันค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ สระว่ายน้ำสวยมากเลยค่ะ
โรงแรมของเราบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ก็นี่นะคะได้ข่าวว่าเจ้าของโรงแรมนะคะ เป็นคนบ้านละโนดนะคะเขาก็เลยทำการดัดแปลงแล้วก็นำต้นตาลมาใช้เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าบ้านทรงไทยที่นี่จะต่างจากภาคกลางมากแค่ไหนค่ะ
ไปกันเลย
แล้วครั้งต่อไปนะคะ พวกเราเนี่ยจะไปที่ไหนก็ยังไงก็ฝากติดตามที่เพจ IDID Dance Studio ด้วยนะคะ
และที่ IDID Dance Studio นะคะ เป็นที่ที่มากกว่าเต้นค่ะ ได้ทำอะไรหลายอย่างเลย
ใช่ได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ด้วยเนาะ
อืมใช่ค่ะ ร้องเต้นออดิชั่นได้ทำเยอะมากเลยค่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่ IDID Dance Studio บ๊ายบาย จะมาชิมเค้กนมสดกันนะคะ เราจะมาชิมเค้ก คาราเมลคัสตาร์ดกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินนะคะ
จบไปแล้วกับทริปล่องใต้ของพวกเรา สาม วัน สอง คืน trip นี้พวกเรา ห้า คนได้ทำกิจกรรมด้วยกัน อยู่ด้วยกันในสถานที่ใหม่ๆ ได้ประสบการณ์ที่พวกเราจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
พูดแล้วก็คิดถึงทุกสถานที่ที่ได้ไปกับเพื่อนๆ
บอกเลยว่ามี trip ต่อไปแน่นอนค่ะ พวกเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ